นอนหลับอย่างไรให้มีคุณภาพตามศาสตร์แพทย์แผนจีน อาการนอนไม่หลับถือว่าเป็นปัญหากวนใจของใครหลายๆคนค่ะ หากเรานอนหลับไม่เพียงพอนั้นก็อาจจะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมาได้นะคะ เช่น รู้สึกอ่อนเพลีย เหนื่อยล้าระหว่างวัน สมองล้า คิดอะไรไม่ออก ปวดศีรษะ มึนศีรษะ อารมณ์แปรปรวน เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ ความดันสูง ภาวะซึมเศร้า หรือว่าโรคอื่นๆตามมาอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะ จึงอยากมาแนะนำวิธีนอนหลับอย่างไรให้มีคุณภาพตามศาสตร์แพทย์แผนจีนกันค่ะ 1. การทำให้จิตใจให้สงบก่อนนอน หากเรามีความกังวลก่อนนอน คิดมากก่อนนอน ทางแพทย์แผนจีนนั้นเชื่อว่าอาจจะทำให้ไปส่งผลต่อเรื่องของหัวใจค่ะ อาจจะทำให้หัวใจไม่สงบนะคะ แล้วก็จะทำให้เรานอนหลับได้ไม่เพียงพอ จึงอยากแนะนำกิจกรรมนะคะ ที่เป็นกิจกรรมช่วยผ่อนคลายก่อนนอนค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือกิจกรรมไฟเซนนะคะ หากเราได้มีการทำก่อนนอนแล้วอาจจะประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ก็จะทำให้เราได้มีการเตรียมพร้อมเข้าสู่การนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ 2. เข้านอนตามเวลาที่เหมาะสม แนะนำให้นอนก่อนเวลา 5 ทุ่มนะคะ เนื่องจากเวลานี้เป็นเวลาของตับและถุงน้ำดี ซึ่งจะทำให้การนอนหลับนี้ทำให้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ และเป็นการที่ร่างกายนั้นที่จะฟื้นฟูและก็ซ่อมแซมตัวเองได้อย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นช่วงของการที่เรามีการหลั่งโกรทฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้นอนหลับได้ลึกขึ้น เตรียมพร้อมสู่การนอนหลับได้อย่างเต็มที่ค่ะ 3. ไม่ทานอาหารจนอิ่มเกินไปก่อนเข้านอน ตามตำราแพทย์แผนจีน ราชวงศ์หมิงกล่าวไว้ว่า คนที่ทานเยอะเกินไปจะทำให้มีอาการต่างๆตามมา คือ ถ่ายเยอะ ปัสสาวะบ่อย น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น อาหารไม่ย่อย และนอนไม่หลับค่ะ หากเราทานอิ่มจนเกินไป จะทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราทำงานหนัก ซึ่งก็จะส่งผลต่อการนอนหลับของเราได้อย่างไม่เต็มที่ค่ะ 4. ออกกำลังกาย ปกติแล้วจะไม่แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ เนื่องจากจะทำให้กล้ามเนื้อของเรามีอาการเมื่อยล้า และจะส่งผลทำให้การนอนหลับของเราได้ไม่สนิทนะคะ เราจึงอยากแนะนำการออกกำลังกายอย่างเบาๆ ยกตัวอย่างเช่น เดินอย่างช้าๆรอบห้องประมาณ 5-10 นาทีก่อนเข้านอนประมาณนี้ได้ค่ะ 5. เลือกหมอนให้เหมาะสม เนื่องจากกระดูกต้นคอของเรานั้นมีในลักษณะเว้าโค้งส่วนบน จึงอยากแนะนำในการเลือกหมอนที่จะรองรับสรีระของกระดูกต้นคอค่ะ และวิธีดูนะคะก็คือว่าเมื่อเวลาเรานอนหงายนะคะ มือของเราจะไม่สามารถที่จะสอดเข้ากับกระดูกต้นคอตรงนี้ได้ และเมื่อเวลานอนตะแคงค่ะ จะรู้สึกว่าไม่เป็นการที่จะนอนทับไหล่มากจนเกินไป นอกจากนี้นะคะ หมอนที่เราเลือกค่ะ ก็ไม่ควรนิ่มหรือว่าแข็งเกินไปค่ะ 6. แช่เท้าด้วยน้ำอุ่น การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น จะเป็นการทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แนะนำแช่เท้าด้วยน้ำอุ่น 5-10 นาทีก่อนเข้านอนนะคะ ซึ่งตามแพทย์แผนจีนนั้นเชื่อว่าที่เท้าของเรานะคะ จะมีจุดลมปราณอยู่ค่ะ ที่จะเป็นจุดทำให้เราสงบจิตใจ และมีการนอนหลับได้อย่างผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ 7. นวดกดจุดนอนหลับตามศาสตร์แพทย์แผนจีนนั้นเชื่อว่าในร่างกายของคนเราจะมีชี่หรือลมปราณที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เปรียบเสมือนพลังงานที่ช่วยขับเคลื่อนในชีวิตประจำวันค่ะ และแต่ละลมปราณนั้นก็จะมีจุดฝังเข็ม จุดฝังเข็มนี้เราสามารถนำมาเพื่อนวดกดจุดได้นะคะ ซึ่งจุดนั้นนะคะจะทำให้เราผ่อนคลายนอนหลับมากขึ้น แนะนำให้นวดกดจุด 5-10 นาทีก่อนเข้านอนเป็นประจำค่ะ ก็จะทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นนะคะ หากอยากทราบว่าจุดไหนเราสามารถติดตามได้ในหัวข้อนวดกดจุดอย่างไรให้นอนหลับตามศาสตร์แพทย์แผนจีนค่ะ